สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาพบกับช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับวันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับจะนำพาท่านผู้ชมนะครับไปเปลี่ยนลูกรอกนะครับหรือตัวตั้งสายพานใน โตโยต้า Yaris ปี สองพันสิบหก นะครับขั้นตอนแรกเราก็ทำการถอดล้อก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการทำงานนะครับหลังจากถอดล้อเสร็จนะครับเราก็จะมาถอดแผ่นปิดใต้ท้องรถ หลังจากนั้นเราจะทำการถอดน็อตที่อยู่ด้านล่างนะครับน็อตเนี่ยมีประมาณ ห้าหก ตัวก็ถอดให้เรียบร้อยเพื่อเวลาเราทำงานเนี่ยมันจะทำงานง่ายเพราะว่าการเปลี่ยนลูกรอกใน โตโยต้า Yaris เนี่ยนะครับพื้นที่เขาเนี่ยค่อนข้างแคบตรงนี้ก็คือน็อตที่เราถอดออกมานะครับหลังจากนั้นเราจะทำการถอดสายพานหน้าเครื่องนะครับโดยการใช้เครื่องมือนะครับในการถอดพอดีว่าที่ร้านเนี่ยมีเครื่องมือพิเศษพอดีแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ที่บ้านนะครับไม่มีแบบนี้นะครับก็สามารถใช้ ประแจเบอร์สิบสี่นะครับประแจเบอร์สิบสี่หรือจะใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ก็ได้นะครับทำการขันแต่จังหวะมันจะค่อนข้างแคบนิดนึงนี่ตรงนี้ก็คือเวลาเราขันมันจะเป็นแบบนี้นะครับให้ขันออกทวนเข็มนาฬิกาจากนั้นก็ทำการถอดสายพานโดยการที่เรายังเอามือข้างหนึ่งค้ำไว้กับประแจและใช้อีกมือหนึ่งถอดสายพานออกมาตัวนี้ก็คือสายพานที่เราถอดออกมานะครับจะเห็นว่าสายพานเนี่ย ไหม้แล้วนะครับแล้วก็มีรอยแตกค่อนข้างเยอะเราจะทำการเปลี่ยนสายพานไปด้วยหลังจากที่เราถอดสายพานออกมาแล้วเราจะทำการขันน็อตเบอร์สิบสอง นะครับสองตัวที่อยู่ด้านล่างและอยู่ด้านบนนะครับสองตัวตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะแคบถ้าเราไม่ถอดใต้ท้องรถเนี่ยอาจจะเอาออกมาไม่ได้ตรงนี้ก็คือเราถอดออกมาแล้วนะครับตัวนี้คือตัวเก่านะครับมีเสียงค่อนข้างดังนะครับแล้วก็มีการคลอนตัวนี้คือตัวใหม่ประมาณแปดร้อยบาทถ้าเป็นของเทียมก็ประมาณหกร้อยบาทวิธีการเปลี่ยนนั้นไม่ยากนะครับแต่พื้นที่เนี่ยค่อนข้างแคบหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการใส่โดยการใส่เข้าไปในลักษณะเดิมนะครับขันน็อตสองตัวให้แน่นทั้งด้านล่างและด้านบนโดยการคล้องสายพานเราจะคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนโดยการผ่านเพลาข้อเหวี่ยงคอมเพรสเซอร์แอร์ปั๊มน้ำไดชาร์จและสุดท้ายที่ลูกรอกให้ใส่ที่ลูกรอกเป็นที่สุดท้ายจะทำการใส่ง่ายเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนชุดลูกรอกและเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องหลังจากนั้นทำการทดสอบสตาร์ทดูว่าเสียงของเครื่องยนต์นั้นดังเป็นปกติแล้วหรือยังเป็นอันเสร็จเรียบร้อยจบงานส่งลูกค้าครับผม